พูดไม่ได้หมด ลืมไปแล้ว
เราอะทนมือทนตีนอยู่แล้วไอ้เหี้ย อยากรู้ว่าพวกนั้นมันจะทนมือทนตีนหรือเปล่า กูกลัวทนได้ไม่นานอ่ะเด้ เฮ้ย ว่าไปเสียมให้ชุดแดงตีกับบังดีกว่าวะ
ยากจริง
ชุดแดงมันเพิ่งมาใหม่
ชุดแดงมันไม่เอาอ่ะเออ
ไปเล่นเปล่า
มันดูติ่มนะจริงๆอ่ะ
ไม่มันก็ปลอมตัวเป็นบังแล้วไปขวดมันได้ไอ้สัตว์ยากยังไงเดี๋ยว
โอ้
ไปเอาไปปล้น
ได้นะได้นะ
แบบวิ่งกันไปไปแก๊ง
คนใส่ผ้าโพกหัวมีแค่บางคนเดียวแหละฉันบอกเลย
แก๊งอาลีบาบา
ถูกต้องไหม
ปลอมตัวเป็นดูไบบอยเนี่ย
เอา เอาเลยไหม
เด็กแค่หน้ากากล่ะเขาชอบถอดเสื้อนะ
เอาเลย
ต้องหน้าลายด้วยครับต้องหน้าลายด้วย ต้องหน้าเป็น
หน้าลายเหรอ
หน้าหน้าครึ่งหน้าเป็นดำๆอะครับ
เอาเลยไหมชุดแดงมันทำงานไหน
ทำงานขาวครับ
เอาเลยไหม
ไปกันเยอะมากเลยนะพี่ชันนะ
ได้นะ
เอาเลยไหมล่ะ ต้องหารถก่อน
หนึ่งงานของเขาตับตับสี่คนเลยนะ
เออเราหมดอยู่แล้ว
แล้วลูกน้องบังมันแต่งตัวไงอ่ะต้องให้ลุงแต่งตัวเป็นบังคนเดียวอ่ะ
เออวะต้องไปหาลูกน้อง
เฮ้ยมันต้องให้คนอื่นดิลุงหน้าอ้วนอ่ะไม่เหมือน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยทำมันอื่นก็ได้ ตอนนี้ขายยาทำงานก่อนเหลืออีกสิบเจ็ดชุดหน่วย
สิบเจ็ดสิบเจ็ดชุดครบร้อยแล้วเหรอ
ครบเจ็ดสิบ
แม่ไวมันเกยไว้หนุ่มคนดีไวมันกันไวมันกัน
ขนาดเราอ่ะไอ้เหี้ยเททุกอย่างเว้ยเททุกอย่างอ่ะมึงลองคิดดูดิ แต่น่าจะมีคนอมเงินไปบ้างแล้ว
ใช่ฉันก็ว่างั้นนะ
มึงอ่ะมิงโก้
ตอนตัวนะ
ไม่ฉันก็พูดไง
คนแรกเลยอะ
นายไปผอวันเดินไม่ดีเหรอ
ไม่ดี ฉันต้องจ่ายเงินค่ารักษาขาให้เด็กนักเรียนด้วยนะบอกให้
ไม่มียา ไม่มียา
โอ้ฉันกดขายโทรศัพท์
สวย
อย่านะอย่า
เขาจะเอาไป
ขายไปเลย
ออก ขอร้อง
ให้หนึ่งคน
มิโก้กิฟโทรศัพท์มายี่สิบเอ็ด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 
เลขอะไรหน่วย
เออมึงเก็บโทรศัพท์ดิมิงโก้
กิฟโทรศัพท์มิโก้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด มิโก้
ดีนะขายไม่ออกอะขายไม่ออก
ทันไหม
ขึ้นรถเดินเดิน
เออ กูนั่งอะไรเนี่ย
เฮ้ยในเมืองมีรถนั้นด้วยเหรอ
มีนะมี
เวลาตีกันก็ใช้รถคันนั้นเองนั่งได้เยอะ
ซาฟารีเวิลด์
เลขสิบนะเลขสิบขอโทรศัพท์
แก๊ก
เออนะ
เลขสิบ เลขสิบ มาแล้วล่ะ
Holy shit ทำไมยากูมีสี่มาเยอะเพื่อน
อ้าว
โอ้ยขับรถอะไรเนี่ย
โอ้ย
ว่าไงครับ
อ่าคุณขับรถผ่านพื้นที่ค้ายานะ
แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยเอา
อ่าผมผมรู้ไงเดี๋ยวผมขอตรวจคุณหน่อยได้ไหมล่ะ
ตรวจใคร
รถใครบอกมา
โอ้ยมีสี่คนผมตรวจใครดีอ่ะ
ให้เลือกคนเดียว ให้เลือกคนเดียว
โอ้ยไปเฮ้ยขึ้นรถดีกว่าเรา
เอาจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเอาทำได้ไหมทำได้
Calm down เด้อ officer
เดี๋ยวผมให้ตรวจผมให้ตรวจหนึ่งคนที่ไงผมให้ตรวจหนึ่งคนที่ไง
คุณเรียกมาเลย
ลองจิ้มจิ้มดูกูฟุก
เออลองจิ้มมาผมฟุกเอาเนี่ยลองเนี่ยอ่ะอ่ะลองจิ้มดู อ่ะลองจิ้มมาคนหนึ่ง
คุณพวกคุณลงจากรถได้ครับ
ไม่ก็ไม่ก็เลือกคนเดียวไอ้คุณจิ้มเดี๋ยว
จิ้มเลยจิ้มเลยเลือกกันเลือกเลือกเลือก
เอาจิ้ม
โอ้ยไม่เจอ
เช็คกระดาษเลย ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับผม
เพราะว่า
คนผมมันคนผม
หันหลังหรือเปล่าคุณตำรวจคุณดูสิ
ไก่ซาฟารี
น่ะนิ่งเลยนะ
แล้วที่คนหลังเหรอ
ไอ้เหี้ยกูขาสั่นเลยกูมีสี่เมตรอะไม่งมายืนข้างหน่วยมันมันไม่โดนหน่วยวะ
มันโดนกู
ไม่มันมันเอาไปค้นมึงในตัวเลยเหรอ
ใช่มันค้นผ่านรถ
ใช่เหรอ
แล้วมันเอาวะ
ไม่เอาไม่เอา
มันบอกมันไม่เจอมันค้นลุงว่ามันยืนฝั่งกูนะ
ไม่รู้ว่าค้นใคร
แต่มันขึ้นเลยเว้ย
มันต้องมันต้องค้นลุงดิเพราะว่าลุงไอ้เนี่ยเพราะว่าลุงไม่มียานี่คนเดียวในคันอะ
เวลาเหมือนมันค้นทะลุรถเหมือนไม่เจออะไรนะหรือเปล่า
เออ
กูขาสั่นพับพับพับเลยตอนไปยืนข้างรถ
เอาต่อเลยเหรอ
ต่อเลยไปหยอง
กลัว
มันจิ้มอีกคนหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวมันจิ้มอีก
วิ่งกับขาโทรศัพท์ไหน
ไอ้เหี้ยแจ็คไปล่อตรงนู้นเลยสั่นมิโก้ขึ้นมา
ไอ้แจ็คโดนร่วม ไปขายได้
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
มาแล้ว
มาแล้ว ชัดแล้วแหละต้องจิ้มแล้วแหละ
รถแปดสิบโลครับ
จิ้ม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 คนเดิมจิ้ม
จิ้มให้จิ้ม
ไม่จิ้มแล้วครับ
ให้จิ้มให้จิ้ม
ลงลงลง
ให้จิ้มให้จิ้ม
ให้จิ้มให้จิ้มจิ้มดิ
ผู้ต้องหามีกันห้าคนครับผม
ผู้ต้องหามีกันห้าคนครับ
mark เลยเบล mark เลยเบลเร็วๆ mark เลยเบล
หยุดนะไอ้โจรไอ้
ขึ้นไม่ได้
ไปไม่ได้
ยิงนะยิงนะ
อะไรอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรอ่ะยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ทำอะไรเลย
เอายิงแล้วนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูจะยิงอะไร
กูล่วงโอ้ย
นั่งหลังเราด้วย
เสียวสุดๆเลย รู้ เบาเบาเบา
สองเอาเชี่ยขึ้นไม่ได้
ไอ้พวกโลต่ำล่ะเป็นยังไงล่ะพวกโลต่ำมา
ไงล่ะอุ้ยเชี่ยเหินขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยมันเหินมาได้
สามสอง
มันยิงล้อกูให้หมดละกันไอสัตว์ล้อกูเยอะ มาตามปะด้วย
ตาม
ตามทันปะ
ไกลๆแต่นะแต่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว ไม่เฉียบขาดว่ะบันไดว่ะ
สุดยอด
หนึ่งคนลงมาจากรถ
ไม่ได้ครับ
มันขายไม่ได้ลง
ตอนนี้มีปะ
ฝนมันตกอ่ะ
ไม่ฝนตกคนน้อย
เนี่ยขายแค่แถวตรงนี้แหละแล้วก็ลากเข้าเรเบล เอาเงินมารวมที่กู
เลขอะไรครับ
เลขสี่มั้ง ไอ้ที่รถไม่อย่างโกงเลย
สี่
ลองขึ้นแถวนี้ว่ามันขึ้นได้ไหมวะหน่วย
ได้ได้ลุงแต่หน่วยแต่หน่วยน่าจะหงาย
ไม่หงาย
จับแน่นๆจับแน่นๆมือแข็ง
ไอ้ตรงนี้ลุงได้ไหม ไม่ได้
ๆไม่น่าได้มันสูงกว่านี้เอง
มันต้องระดับล้ออ่ะ
พามันขึ้นไฮเวย์ไงหน่วย
เออแล้วก็เหิน
เออ
แล้วหน่วยก็ล่วงไปเลย ถ้ามีป้าเทอร์โบสักคนที่เจ็บเลยเนี่ย
ไม่เวลาเหินมึงล่วงเหรอ
ล่วงดิลุงรออะไรอ่ะ
ล่วงเลยเหรอ
เทคก่อนเปล่า
พูดเหมือนไม่เชื่อทดสอบการทดลอง โรงพยาบาลเด้อ
ขึ้นเขาได้นะ
พูดเหมือนไม่รู้ ไปโคเคนมาตั้งกี่รอบคันเนี่ยตายทุกรอบ
เออว่ะแม่งกิ้ง เออปกติมันก็นั่งสี่เนาะเวลาขึ้นเขาโคเคนอะ
ใช่เร็ว
ไม่มีใครเลยวะ
แล้วจะไปวนงานขับ
นี่ไง
ไม่ใช่
ข้างหน้าลุกข้างหน้าข้างหน้า
ทำไมกูไม่เห็นวะ
น่ะทางขวาขวาเห็นไหมขวา
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ขวาเนี่ย
ไม่เห็น
โอ้ไม่เห็น
คนเดียวเราไปขายปะ
เติม กูเติมน้ำมันก่อนกูเติมน้ำมันก่อน
เราไปขายนะ
เฮ้ยใครมีน้ำมันเติมดิ เติมหน่อย เดี๋ยวมึงขายนุ้ยเติมน้ำมันก่อนไอ้สัตว์
ที่ safe zone ขายไม่ได้ เฮ้ยเก้าอี้ดนตรีกูชาร์จทามิโก้มึงนั่งแน่
จองอะจอง
รอละฉัน
เฮ้ยมิงโก้เป็นผอมึงได้อะไรบ้างอะ
ไม่ได้อะไรเลยแสนต้องจ่ายตังค์ให้
เก็บไม่ได้เลยเหรอ
จ่ายตังค์ให้นักเรียนด้วยนะฉันบอกให้
มึงเอาเงินแก๊งกูไปจ่ายตังค์ให้นักเรียนเหรอ
มา
แต่แล้ว
อ่าใช่
เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อนทีนึง
รอเงินเดือนออกนะ
ลงไอ้เหี้ยตำรวจอยู่กันละแล้วหลัง
เรียบร้อย
ก็อีโดนตี
ขึ้นมาแล้วอ่ะพี่โก้
ไปไป
นี่ฉันมีวิธีหลบ
อ่ะยังไง
หลบมือแข็ง หัวป้าเต่าใต้เหรอ
มันจะเล็งที่หัวฉันล่ะ โยกหัวหลบ
โอ้หมุนด้วยอย่าซอกแซก
ยี่คนไม่มีเลยวะ
ระบบดิจิตอล
ฝนมันตกล่ะ
ฝนมันตกแล้วก็ต้องทำไงอ่ะ
ทำใจครับ
ฝนมันตก
ว่า
ลุงอยู่ไหนครับ
ว่าไงเต๋อ
ลุงอยู่ไหนครับ
ขายยาอยู่
อ่าผมจะบอกว่าผมปล้นบ้านเสร็จแล้วครับสามหลัง
ได้กี่หลัง
สามเลย
มันไม่มีเหล็กกระเดมึงต้องหาเหล็กมา
อ่าครับเดี๋ยวผมฟาร์มให้พรุ่งนี้ครับเพราะเดี๋ยวผมไปพักละ
โอเค
ครับ
ฝนมันตกตลอดเลยนะช่วงนี้
ไอ้แจ็คกี้บินเหลือเท่าไหร่
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมคือเท่าไหร่
สี่หมื่นสี่
ยังไม่ครบแสน
เดี๋ยวก็แสนเก็บไว้เก็บไว้ ไม่ต้องจ่าย
อย่างน้อย
ตำรวจมันรวยจ่ายทีตำรวจรวยเลยสัตว์
พูดถูกพูดถูก
ตั้งแต่กัญชาสองหมื่นนะเต็มตัว
เจ้าป้าโทโบอยู่ไหนวะ ยามแถวนี้ก็ไม่มีสัตว์ฝนตกแม่งไม่มีรถออกเลย ไม่มีจุดไหนที่เยี่ยบ้างวะสำหรับรถคันเนี้ย นี่ไงเจอ
ซ้ายมือซ้ายมือ เราอีดนตรีนะฉันบอกเลย ตำรวจอยู่แถวนี้นะ
เราจะเอาเหรอ
เอาเลย
กดไม่ได้กดไม่ได้กดไม่ได้
ไม่ได้ไม่รู้ขึ้นก่อนละ
ขึ้นเลย
ขึ้นละ
โอ้
โอ้ยเฮียเร็ว
อ่าสิบ
อย่าเพิ่ง
ๆอย่าเพิ่งยังไม่สิบเลยยังไม่สิบเลยยังไม่สิบเลย
เอาขึ้นรถก่อนอีกคนเนี่ยขึ้นรถก่อนครับ
กูแพ้ ไอ้ขึ้นช้าอีกนะช่วยไม่ได้เหรอ
อ่านับสิบนับสิบยิงนะคะไม่หยุด
เก้า
เจ็ด
เก้า
หก
สิบ
ห้า
ไอ้คันไอ้คันหน้าน่าจะพังแล้วหรือเปล่าอ่ะ
อ่ะเบลล่ะ
น่าน่าน่าอยู่อยู่นอนนะนอนนอน
ไงจังหวะแบบว่าถ้าลุงแบบว่าสะบัดไปออกมันก็จะล่อนลงมาค่อยๆลงค่อยๆลง
ก็หัวกระแทกพื้นนะ
โอ้จะโอ้จะแข็งแกร่งแข็งแกร่งเก่งตูด ขับไปห่วงคนหลักเลย
โอ้โหโว้โหเขาซัดเขาซัดเขาซัด
ไอ้จุกเรียกอะไร
เลขหกสาม
มีแตกปะวะอ๋อแตกนี่หว่า
กูฝากด้วยเพื่อนถ้ากูล่วงอ่ะกูฝากด้วยเพื่อน
เหี้ยยางแตกแล้วด้วย ขึ้นไม่ได้วะ
ฟลามิงโก้แกเลขอะไร
ไม่ไม่ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
เร็วเลขอะไร
มึงดูทางนี้เฮ้ยเหี้ยนี้ขึ้นไม่ได้สัตว์ไปแล้ววะเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้วะตอนแรกมันขึ้นได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยมันจะโอ้ยเรียบร้อยกูโทษครับ
ไอ้ตำรวจชนดิหน่วยมึงขึ้นมาเต้มึงไปไหนเล่า มึงจะวิ่งไปไหนเลยชื่อมือ
นี่คือซะเลยตามไม่ทัน
ขาหักเลย โอ้ยตำรวจชนอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยตำรวจชนมั่วตัวหมดเลย โอ้ยอย่าชนดิโอ้ย
บังหนึ่งเดียวก็พอแล้ว
โอ้ยมั่วตัวหมดเลย
โอ้ยว่าเรียบร้อยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
เลเวล
น่าจะครบแสนแล้วบิน
ไปไปไม่ได้เดี๋ยวเลเวลอ่ะ
น่าจะครบแสนแล้ว
ลงน้ำลงน้ำ
ว่าน่าจะกูคนแรกนะที่ร่วงเขาก็จะเริ่มยิงคนนะ
โอ้ยอย่าชนดิตำรวจโอ้ยชนมั่วตัวหมดเลยชนขนาดนี้
โอ้มั่วตัวหมดเลย
ขออนุญาตยิงคนนะครับ
เฮ้ยร้อยยังไม่หมดเลย
พร้อมหมดแล้วครับ
หมดก็บ้าแล้ว
แล้วล่ะดูสิ
ซ้ายหน้าเรียกอะไรซ้ายหน้าเรียกเวียน
เรียบร้อย
โอ้มั่วตัวหมดแล้ว
เฮ้ยอย่าชนดิเฮ้ย ไอ้เหี้ยกระทืบแม่งเลยไม่ได้สัตว์
มั่วตัวหมดแล้ว
ภาพมันไม่ตรงอ่ะลุงผมไม่ชนเลย
เรียบร้อยบ๊ายบายอำนวย
ไอ้รวยไม่มีใช่ไหม
จากนี้ ก็
วันนี้
เจอกันเจอกันที่ใดสักที่นึง
ไปลงไปเอง เอา เหี้ยโคตรมืดเลยสัตว์ ใครไปอื้อไปก่อนบ้างวะ ไอ้โก้ขาหักเหรอ มิโก้ หักเหรอ เร็วเร็ว
ไปไป
หักล้อมึงอะ นอนดิกูจะกระโดดได้ ตำรวจอยู่ข้างหลังต้องว่ายน้ำแล้วมิโก้
ผมไม่ต่อยนะ โอ้โหเมนไม่ต่อย โอ้โหเมนโอ้โหเมน